ข่าวสังหารนายกอบจสมุทรสาครก็ยังเป็นประเด็นข่าวใหญ่ของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับวันนี้และเป็นที่น่าแปลกใจเมื่อคนร้ายที่ลั่นไกยิงเป็นถึงสสส่วนฉายารัฐบาลและรัฐมนตรีที่นักข่าวสายทำเนียบตั้งให้ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทุกปีปีนี้จะเจ็บๆคันๆแค่ไหนไปติดตามกันค่ะเริ่มกันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวข่าวใหญ่เป็นความคืบหน้าคดียิงนายกอบจมหาชัยโดยศาลจังหวัดสมุทรสาครออกหมายจับนายคันชิตทัพสุวรรณสสสมุทรสาครเขตหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้ต้องหาฆ่านายอุดรไกรวัฒนุสรณ์นายกอบจเมืองมหาชัยหลังตำรวจสอบพยานทั้งคนขับรถผู้ตายและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันตรงกันสสคันชิตเป็นคนลั่นไกยิงด้วยตัวเองก่อนจะหลบหนีไปล่าสุดสสปืนดุให้ญาติประสานขอเข้ามอบตัวสู้คดีวันนี้นอกจากนี้หน้าหนึ่งของไทยรัฐยังเสนอข่าวการตั้งฉายารัฐบาลและรัฐมนตรีของผู้สื่อข่าวทำเนียบรัฐบาลโดยเรียกรัฐบาลชุดนี้ว่าทักษิณส่วนหน้าตั้งฉายานายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกนกแก้วยงยุทธวิชัยดิษฐทักซิโดโชห่วยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกุมารทองขนองศึกส่วนวาทะแห่งปีเป็นของนายกยิ่งลักษณ์ที่ว่าน้ำตาที่ไหลไม่ได้มาจากความอ่อนแอใครไม่โดนไม่รู้มันเป็นอารมณ์ร่วมนายกบอกไม่รู้สึกท้อแม้ถูกนักข่าวสายรัฐสภาตั้งฉายาดาวดับส่วนข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ก็ให้น้ำหนักไปที่ข่าวยิงนายกอบจสมุทรสาครเช่นเดียวกันโดยพาดหัวข่าวใหญ่ว่ามือยิงนายกอบจหมายจับคันชิตสสปชปผู้บัญชาการตำรวจภาคเจ็ดย้ำเก็บหลักฐานละเอียดแต่ยังจับไม่ได้ติดสมัยประชุมสภามีเอกสิทธิ์คุ้มครองเผยคนรถยันเดินตามหลังยิงยกปืนขู่ต้องไหวขอชีวิตถึงรอดด้านน้องชายคนตายแย้มสาเหตุขัดแย้งผลงานในพื้นที่เคยกระทบกระทั่งผ่านเฟซบุ๊กส่วนพาดหัวข่าวรองเป็นข่าวตชดพัทลุงฉลองสัญญาบัตรเมาคลั่งยิงกันเองดับสยองเจ็ดศพโคม่าหนึ่งเหตุพูดผิดหูพานทะเลาะคว้าอาก้าถล่มหกศพก่อนยิงตัวเองตายตามมากันที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ข่าวสดพาดหัวข่าวใหญ่ระบุว่าฆ่านายกตุ่นสั่งจับสสคันชิตพรรคประชาธิปัตย์สมุทรสาครพยานกล้องวงจรปิดมัดแฉเหตุจากเมียเก่านายกไปทำงานใกล้ชิดมือปืนพูดเย้ยกันเลยชักปืนยิงส่วนพาดหัวข่าวรองเป็นเรื่องโผแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจโดยกตรถกข้ามคืนสิบห้าชั่วโมงโยกย้ายผู้บัญชาการและผู้บังคับการสองร้อยสามสิบห้าตำแหน่งตั้งแต่บ่ายยันตีสี่วันรุ่งขึ้นทุกตำแหน่งรับคำสั่งรักษาราชการเริ่มทำงานทันที ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ปิดท้ายกันที่หนังสือพิมพ์มติชนพาดหัวข่าวใหญ่ยังคงเป็นข่าวฆ่านายกอบจเมืองมหาชัยโดยระบุว่าหมายจับมือฆ่านายกตุ่นล่าสสปชป คันชิตเพ่นหนีหลังลั่นไก ลูกอเนกทัพสุวรรณ ตำรวจชี้ปมขัดแย้งส่วนตัว ยื่นสภาขอดำเนินคดี นอกจากนี้มติชนยังนำเสนอข่าวคลื่นยักษ์ถล่มชายฝั่งทะเลภาคใต้ โดยประกาศ หก จังหวัดฝั่งอ่าวไทยเป็นเขตภัยพิบัติแล้ว นายกเผยพร้อมเยียวยารายละ ห้าพัน เช่นเดียวกับผู้ประสบภัยน้ำท่วม กลับมาติดตามประเด็นข่าวหน้าหนึ่งได้ที่นี่กับ bangkokvoice ดอท คอม ค่ะ